นิทานจีนสอนลูกรักตอนชื่อเสียงลาภยศ คนแซ่ไปถามสหายที่ชื่ออาหัวว่า ถ้าเจ้าไม่ลาออกจากราชการป่านนี้ก็คงได้เลื่อนเป็นเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ คงจะมีลาภยศชื่อเสียงมากมายไฉนเลยเจ้าไม่ต้องการมันเล่า อาหัวจิบน้ำชาชมแมกไม้นานาพันธุ์ในสวนแล้วตอบเพื่อนว่า ชื่อเสียงลาภยศจะมีประโยชน์อันใด ตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ แต่คนแซ่ไปค้านว่า ใครว่าไม่มีประโยชน์เมื่อมีชื่อเสียงลาภยศทรัพย์สินเงินทองก็ตามมาบารมีก็มากมาย ครั้นเมื่อตายไปลูกหลานก็ใช้ประโยชน์ได้จากชื่อเสียงของเรา เพราะผู้คนก็จะคานพนบนอบลูกหลานจะทำสิ่งใดก็ง่าย มีชื่อเสียงลาภยศของเราหนุนนำค้ำจุน แต่ถ้าบรรพบุรุษสร้างชื่อเสียงไม่ดีไว้ลูกหลานก็ถูกประณามเดียดชั้นไปด้วย แล้วเช่นนี้จะว่าชื่อเสียงลาภยศไม่ดีได้อย่างไร แต่อาหัวแย้งว่า ถ้าเช่นนั้นน่าจะเป็นเรื่องของคุณงามความดีมากกว่าแม้ยากจนไร้ลาภยศชื่อเสียงแต่หากนำคุณงามคอ ความดีให้ประจักษ์ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ